ไปกดอยู่ทำไมล่ะครับ
ใครกดอะครับผมไม่ได้กดนะผมจับข้างๆ
เมื่อสักครู่เกิดความผิดพลาดนะคะมีคนไปกดหยุดคลิปนะคะผมขอโทษด้วย
ผมไม่ได้กดนะผมจับข้างๆเนี่ย
What the hell is it?
แม่
โอ้ reaction กล้องหล่น
ไอ้นี่โบแบ็กนะครับ โบแบ็ก
มาใส่แว่นกันนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนแพ้แดดนะครับ
ตากล้องเนี่ยแหละฮะแพ้แดด
แฟลช แฟลช
แบตชัดกว่าเดิม
แฟลชแฟลชแฟลช
หนุกไหมฮะ
หนุกครับลองเล่นเองเราจะรู้ แฟลชแฟลชแฟลช เราต้องจ่อก่อนครับแล้วก็ดึงออกครับ
ถ้าทางจะหนุกนะฮะแต่ยังไม่น่าคุณจากเราจะโดนผมตืบเลยนะฮะ
คือการเป็นแฟลชนะครับไม่เล่นเหรอครับ
ขอเราแว่นออกดีกว่านะฮะ
แฟลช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 
แฟลชนะฮะไม่ใช่
แฟลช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  แฟลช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 
เราวิ่งไปเลยดีกว่า
ไปนะ
เราจะออกเราวิ่งไปเลยไม่ต้องผ่าน
ไม่
เดี๋ยวคุณไม่ให้ไป
อะไรนะครับ
จบ
แล้วเหรอครับ
เดี๋ยวค่อยดีกว่าครับ
กี่โมงแล้วครับ
ได้อยู่กันเลยก็ไปไหน
ตามไม่เสร็จก่อนครับ
คุณไปกินกะเพราหมูเผาไข่ดาว
ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะพากบอลสีฟ้าและสีเขียวได้นานแค่ไหนหรือเพราะอาจจะไม่ได้พากเลยก็ได้นะฮะ
ลองจำไม่ได้ครับเพราะผมแฟลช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  แฟลช
เอาละครับบอลเริ่มแล้วนะสีเขียวเปิดแล้วเปิดส่งให้เบอร์อะไรวะเบอร์55นะฮะ
เอ๊ะ อันตี ยิง ตี ไป
เอ๊
เอ๊ เอ๊ เอ๊ คนเล่นแฟลชกันอย่างเมามันครับ
โป๊ะโป๊ะ
ผู้ชมทางบ้านก็ลองเล่นได้นะครับแค่คุณเอาอะไรมาบังหน้าจอครับแล้วก็ดึงขึ้นครับ
ขอแนะนำ